มูอย่างไรให้รวย วิธีการมูอย่างไรให้รวยทำได้ดังนี้ หนึ่ง ตื่นขึ้นมาตอนตีสี่ สวดมนต์และนั่งสมาธิอย่างน้อย สามสิบ นาที สอง หลังจากออกจากสมาธิให้อธิษฐานขอ ซึ่งขอได้เพียงหนึ่งข้อเท่านั้น เช่นขอให้มีเงิน สามสิบ ล้านภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม ใส่บาตรพระสองรูป โดยรูปที่หนึ่งอธิษฐานว่าขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ตัวข้าพเจ้าวัตเมโหตุรูปที่สองอธิษฐานว่าขอบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ที่ตายไปแล้วมตกทาน สี่ ทุกสัปดาห์ให้ไปทำสังฆทานสองวัดวัดที่หนึ่งอธิษฐานว่าขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ตัวข้าพเจ้าวัตเมโหตุวัดที่สองอธิษฐานว่าขอบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ที่ตายไปแล้วตกทาน ห้า บวชเนกขัมมะแปดวันต่อปี หก ควรมีเบอร์โทรศัพท์เสริมดวง โดยจะต้องใช้เบอร์กำลังดวงดาวให้ถูกกับเรื่อง เช่นต้องการเรื่องการเงิน ควรใช้กำลังดวงดาวที่เป็นเลขการเงินของลัคนาราศีเกิด เจ็ด เลขเบอร์โทรศัพท์เจ็ดตัวท้ายควรถูกร้อยเรียงให้เสริมเรื่องที่ต้องการเช่น ต้องการเรื่องการเงิน ต้องใช้เลขที่มีเลขการเงินของลัคนาราศีเกิดมาเกี่ยวข้องด้วย สนใจสารดีๆที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณ ติดตามเพจ SIM สาม สอง สาม ดอท คอม